สวัสดีครับ ผมนาย Itthiphat ชูจันทร์ รหัส 068 นะครับ จะมานำเสนอการจำลองระบบไฟฟ้ากำลังโดยโปรแกรม Powerworld Simulator นะครับ ในหัวข้อ Load Flow Analysis ของระบบ 3 บัสนะครับ เพื่อวิเคราะห์การไหลของกำลังไฟฟ้าและแรงดันในแต่ละจุดของระบบครับ ระบบที่ผมสร้างนะครับ ประกอบไปด้วย 3 บัสนะครับ ได้แก่บัสที่ 1 บัสที่ 2 แล้วก็บัสที่ 3 นะครับ โดยบัสที่ 1 นะครับทำหน้าที่เป็น slack bus นะครับ หรือแหล่งผลิตไฟฟ้าหลักของระบบครับ ส่วนบัสที่ 2 แล้วก็บัสที่ 3 เป็น load bus นะครับ ที่มีโหลดใช้ไฟฟ้านะครับ แต่ละบัสนะครับ เชื่อมต่อด้วยสายส่ง transmission line และที่บัส 3 นะครับ ผมได้ใส่ capacitor ไว้ด้วยนะครับ เพื่อช่วยควบคุมแรงดันให้คงที่ครับผม ต่อมานะครับ ผมได้กำหนดบัสที่ 1 เป็น slack bus นะครับ ที่แรงดัน 1.05 per unit นะครับ ส่วนบัสที่ 2 และบัสที่ 3 นะครับ เป็น PQ bus นะครับ ซึ่งใส่ค่าโหลดไว้ที่ 256.6 เมกะวัตต์นะครับ และ 110.20 เมกะวาร์นะครับ ที่บัสที่ 2 นะครับ และ 138.6 เมกะวัตต์ และ 45.2 เมกะวาร์นะครับ ที่บัสที่ 3 นะครับ จากนั้นผมจึงรันนะครับ จึงกดรันนะครับ เพื่อให้โปรแกรมคำนวณการไหลของระบบกำลังในระบบนะครับ หลังจากรันแล้วนะครับ แรงดันที่ได้นะครับ บัส 1นะครับ ได้เท่ากับ 1.05 per unit แล้วก็บัสที่ 3 นะครับ ได้อยู่ที่ 1.00 per unit และบัสที่ 2 นะครับ ลดลงเล็กน้อยนะครับ เหลือ 0.98 per unit นะครับ แสดงว่ามีแรงดันตกตามทิศทางการไหลของกำลังไฟฟ้านะครับ ส่วนกำลังไฟฟ้าที่บัสที่ 1 นะครับ ผลิตออกมามีค่า 409.5 เมกะวัตต์ และ 189 เมกะวาร์นะครับ เพื่อจ่ายให้กับบัสที่ 2 และก็บัสที่ 3 ตามที่เส้นบนสายส่งเลยนะครับ เราจะเห็นว่าบัสที่ 3 นะครับ มีการติดตั้ง capacitor 5 เมกะวาร์นะครับ เพื่อช่วยชดเชยกำลัง reactive นะครับ ถ้าเราถอด capacitor ออกนะครับ แรงดันที่บัสที่ 3 จะลดต่ำกว่า 1 per unit นะครับ เล็กน้อยนะครับ แต่เราเมื่อใส่ capacitor เข้าไปนะครับ แรงดันจะกลับมาคงที่ที่ 1.0 per unit พอดีนะครับ ซึ่งในทางปฏิบัตินะครับ capacitor มีหน้าที่ช่วยปรับปรุงแรงดันนะครับ และลดภาระกำลัง reactive ที่ต้องจ่ายให้กับโรงไฟฟ้านะครับ จากการจำลองนี้จะเห็นได้ว่ากำลังไฟฟ้าที่ไหลจากบัสที่ 1 นะครับ เป็นแหล่งจ่ายหลักไปยังบัสที่ 2 แล้วก็บัสที่ 3 ที่เป็นโหลด แรงดันไฟฟ้าจะลดลงเล็กน้อยเมื่อระยะทางเพิ่มขึ้นนะครับ และติดตั้ง capacitor ไว้ที่บัสที่ 3 ช่วยให้แรงดันคงที่มากขึ้นครับผม ขอบคุณครับ